ผมต้องทำธุรกิจ ขอโทษครับผมต้องทำธุรกิจนี้จริงๆก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมเอ่อฟรีนนะครับฟรีนอยู่กับ เกม อ่าเป็นเด็ก ปั้มครับไม่ใช่ผมคือหัวจ่ายปิโตรเลียม <laughs> อยู่กับแล้วทำไมหน้าร้านเรารถรถติดเต็มเลยอะ เอ้า คุณตำรวจ <laughs> อ๋อคือคุณตำรวจ โอ้ยได้ได้ เฮ้ยธุรกิจไม่ค่อยดีเดี๋ยวเราเราต้องช่วยคุณตำรวจกัน โอเคนี่ไงธุรกิจเราจะได้ราบรื่นรถจะได้ผ่านไปผ่านมา นี่ครับ ไงร้านผมนี่ได้ทำการทาสี เรียบร้อยแล้วสีขาวนะครับหลังคาสีเขียวๆหน่อย เนี่ยผมก็ทำความสะอาดรอบๆนอกๆรอบนอกรอบใน ข้างในก็ เอ่อยังเหมือนเดิมครับแต่ว่าขยะออกไปหมดแล้วผมได้ทำการ ทิ้งขยะไปหมดแล้วนั่นเอง ก็คือ ได้เลยซื้ออย่างเดียวตอนนี้ซื้อซื้อเสร็จปั๊บรอของมาส่ง คือมันเป็นเอ่อชั้นวางครับชั้นวางน้ำกับอ่าสแน็คขนม โอ้อีเมลโอ้โอ้ อะไรอะ ให้เรากดมา เฮ้ยได้แล้วเหรอ ว้าว นี่ไงเราได้แล้วก็คือ ไปไหนแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวยังไม่ได้วางเลยไปละ มันหมุนไงวะ มันหมุนวะหมุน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 อะ หมุนอ๋อนี่นี่ อันไหนด้านด้านหน้าด้านหน้าด้านหลังวะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นด้านหน้านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันดูโล่งดี นี่คือ น้ำ ก็คือน้ำเสร็จปั๊บเราก็ต้องมีตู้ขนมข้างๆเลย เพื่อหิวไง เพื่อหิว จุบ ตั้งมาตรงนี้แหละดูไม่เกะกะดี ขอบคุณครับคุณ เอ่อเรา เพื่อคืออะไรวะเนี่ย คืออะไรอะท่านผู้ชม คือฟรีคือซื้อคือเราซื้อ อ๋อคือเราต้องไปยกดินออกก่อน สินะโอเค เอ้านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเติมน้ำมันให้ลูกค้า ชึบโอเค ครับที่ใช้บริการเราต้องเอาทรายตรงนี้ออก เหมือนเรา เราจอดรถไว้ไหนวะโอ้ตรงนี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 ้ วิน้ำมันจะหมดแล้วเหรอ แล้วอะไรฟันไฟไฟมันขึ้นหรือไงอะไรวะเนี่ย น้ำมันจะหมดแล้วเหรอ น้ำมันเดี๋ยวเพิ่งหมดนะ รอก่อนนะ นิดเดียวนะ <laughs> ถึงไหมเนี่ยนิดเดียว โอเค ถ้าหมดก็จอดตรงนี้แหละ โอเคโอเคถอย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  โอเคนี่ไง ซื้อ นี่ไง ที่จอดรถ ตอนนี้ผมมีที่จอดรถแล้วเรียบร้อย อืมนี่คืออะไรแดงๆอ่ะไม่รู้อ่ะ เออว่ะมีที่วางขนมแต่ไม่ ไม่มีขนมมาวาง เดี๋ยวเดี๋ยว คือเราต้องสั่งขนมมาด้วยป่ะ คือว่าเออเออคือสั่งแต่อันเนี้ยมาเว้ยแต่มันไม่มีขนมหรอ ไม่เข้าใจ เป็นยังไงมีคนเข้ามาในร้านเราแต่ก็ ก็เท่านั้นแหละไม่มีของขายเนี่ย คือ กูไม่มีของขายเนี่ย อะไรอะโอ้โทรศัพท์อีกแล้วเหรอสวัสดีครับ
Hello. I see the business is doing well.
เอา แล้วนะ
I'm calling to congratulate you on successfully getting it off the ground.
แปะ ดีดนิ้วปั๊บจะมีขนมมา
But you can't run a business on fuel alone. I've had a few of my people deliver some extra stock for those empty shelves of yours.
ใช่เหรอวะ
Time to
ไม่นะ ได้ห้านาทีขวาบนนี่มันคืออะไรวะ ชิบหายแล้ว เจ้าหนี้เหรอ เรามีเจ้าหนี้เหรอทำไมแต่งตัวเหมือนเป็นเจ้าหนี้กูเลยวะ โอ้นี่ไงขนมมาแล้ว ขนขนมมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มาแล้ว เอ้าโอเคเราต้องไป อะไรวะเนี่ย โอเคครับ คือกล้วย เขาไม่เอาอะไรมาวางไว้อะกูจะ อ๋อ ทิทิด ทิทิด ทิทิดโอเคครับ แล้วกล้วยอะไรวะนะ <laughs>
Incredible!
เขาเขาจะโอเคครับ คนต่อไปเชิญเลยครับรับอะไรดีครับ ทิทิด ทำด้วยความไวแสง
Just as I wanted.
โอเคครับผมครับ very good very good สวัสดีครับ อุ้ย อุ้ย เดินซะน่ากลัวเลย เดินทะลุด้วย อ้าว ไม่ซื้ออะไร แต่เดิน เดินมาทำไมเนี่ย เดินมาทะลุตัวเราแล้วก็เดินกลับไป เซอร์วิส อ๋อ นี่คือ เจ้าหนี้ <laughs> เหมือนเราจะมีหนี้อยู่ เราจ่ายแค่ ร้อยหนึ่งพอร้อยหนึ่ง ใช้หนี้ ใช้หนี้แล้วครับ ผม ผมใช้หนี้เลย พี่ พี่ ไม่พอว่ะ ก็ อุ้ย หมดตัว กดเพย์เลยว่าหมดตัว ตอนนี้เงินหมดตัว <laughs> เงินหมด อดล้างตูดแล้ว เอายังไงดีกับชีวิต ไม่เหลืออะไรแล้ว ตอนนี้ save ด้วย save ทำไม นี่ผมไม่เหลือเลยละ นี่คือภาคสองนะ คือผมไม่เหลือเลยแล้ว ภาคสองปั๊บไม่เหลืออะไรเลย คือผมไปนอนได้ไหม ไม่อยากจะอยู่ เอ้ย อยู่ดูถึงวันพรุ่งนี้เลย ขอไปนอนได้ไหม โอเค ขอนอนหลับได้ไหมครับ นอนไม่ได้ คือแบบ ตื่นแล้วไม่นอนอ่ะ ตื่นแล้วไม่มีนอน ครับ เชิญเลยครับ <laughs> เชิญเลยครับ เรา เอาแก๊สโซฮอล์เก้าห้าหรือ อ่า เบนซินดีครับ ไม่รู้เติมหมด เอาเลยครับ โอเค จึ๊บ โอเคครับ วันที่ใช้บริการครับ ซื้อของ อย่าไปซื้อของ อย่าไปซื้อของ เจอ <laughs> ผมต้องทำธุรกิจ ขอโทษครับ ผมต้องทำธุรกิจนี้จริงๆ โอเค เอาหักชีพหายแล้ว ถ้าหักสองอันนี้ทำไงวะเนี่ย อ้าวหักสองอันเลย อุ้ยชิบหาย โอ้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  เฮ้ย อะไรครับพี่ พี่ทำไมลดเสียง ทำไมมีเสียงครับ เอาเอาเอาพี่ พี่ พี่ทำไมรถมีเสียง พี่ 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 ทำลายหลักฐาน ต้องทำลายหลักฐาน ต้องทำลายหลักฐานก่อน โอเค อย่า อย่าให้เขารู้ว่าเรา ทำอะไรไว้ อย่าให้เขารู้ โอ้โห เดี๋ยวครับ เดี๋ยว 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 ทำงานก่อน อ๋อ ที่นี่ แต่น้ำมันเราเหลือเยอะอยู่นะ เหลือร้อยกว่าลิตรได้อยู่ ได้อยู่หลายวันอยู่ โอเคขอบคุณครับ โทรศัพท์อีกแล้วโอ้ไม่ชอบเลย
Hey, punk. Where's our goddamn money?
ใครวะเนี่ย ขอโทษครับพี่ผมไม่มีเงินผมผมไม่มีเงิน <laughs> ต่อยกูเลยโอ้โห
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก